สวัสดีค่ะกลับมาพบกับสรุปข่าวเด่นโดยในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีมหาสารคาม มีข่าวที่ได้สร้างความปลาบปลื้มความประทับใจและสร้างความสุขให้เกิดแก่ชาวจังหวัดมหาสารคาม เริ่มต้นด้วยการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมวันแม่ตามโครงการแม่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยกย่องและเผยแพร่เกียรติคุณผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นแม่ดีเด่นซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้ปรากฏแก่สาธารณชนโดยมีนายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรแก่แม่ดีเด่นจำนวน เก้าสิบ คนจาก สามสิบ ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม วันเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนำพสกนิกรชาวจังหวัดมหาสารคามร่วมกิจกรรมปล่อยปั่นปลูกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีการปล่อยพันธุ์ปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียนและพันธุ์ปลาบึกจำนวนกว่า ห้าแสน ตัวลงในอ่างเก็บน้ำหนองแกดำซึ่งมีสะพานไม้ที่ยาวและสวยที่สุดในจังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบสอง สิงหาคมที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคามนายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในการนำพสกนิกรชาวจังหวัดมหาสารคามทุกหมู่เหล่า ร่วมลงนามถวายพระพรพร้อมกล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบไม่ให้ไม่รับต่อหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมนำประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดมหาสารคามเข้ารับเงินพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สามสิบสาม กองทุนพิธีมอบเกียรติบัตรแก่แม่ดีเด่นจังหวัดมหาสารคามพิธีมอบทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนในสถานศึกษาจังหวัดมหาสารคามที่มีความประพฤติดีแต่ยากจนพิธีรับเสื้อพระราชทานและเข็มกลัดพระราชทานให้กับผู้ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่และในภาคค่ำผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนำพสกนิกรจังหวัดมหาสารคามทุกหมู่เหล่าถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ วันที่ สิบหก สิงหาคม นักปั่นจักรยานจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ พร้อมทั้งยังได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการจดบันทึกสถิติ Guinness World Records ร่วมกันทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศซึ่งจังหวัดมหาสารคามมีประชาชนเดินทางมาลงทะเบียนร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อแม่จำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน ในจำนวนนี้มีนักปั่นร่วมบันทึกสถิติ Guinness World Records จำนวน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก คน และผ่านเข้าจุด checkpoint หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกสอง ทั้งนี้ในภาพรวมทั่วประเทศ ยอดผู้ทำลายสถิติปั่นจักรยานมากที่สุดซึ่ง Guinness World Records รับรองผลคือ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คน มากกว่าที่นครไทเปทำไว้ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเก้า คน และเมื่อสรุปผลสิ้นสุด มียอดผู้ลงทะเบียนปั่นจักรยานในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ทั่วประเทศ ที่ผ่านเข้าจุด checkpoint ซึ่งประเทศไทยรับรองผลคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบหก คน และจังหวัดมหาสารคามได้รับการรับรองโดยประเทศไทยจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คน และมาถึงการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีมหาสารคาม ซึ่งกำหนดจัดงานในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที นายชยาวุฒิจันทร ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นำชาวจังหวัดมหาสารคาม ร่วมพิธีบวงสรวงบูชามเหสักหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนการจัดงานเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองมหาสารคามซึ่งได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ พระอาทิตย์ทรงกลดกลางพิธีบวงสรวง ทำให้ผู้มาร่วมงานพากันแตกตื่น ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกจำนวนมาก ภาคค่ำวันเดียวกันที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดให้มีพิธีมอบรางวัล หนึ่งร้อยห้าสิบ คนดีศรีมหาสารคาม เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติในงานเฉลิมฉลอง ในโอกาสที่มหาสารคามครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีโดยมีนายพงษ์พยมวาสภูติประธานกรรมาธิการปฏิรูปการปกครองท้องถิ่น สภาปฏิรูปแห่งชาติ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานมอบรางวัล ให้กับบุคคลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติใน สิบห้า สาขา วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ซึ่งตรงกับวันครบรอบก่อตั้งเมือง ที่บริเวณสวนสาธารณะหนองข่า ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานอนุสาวรีย์พระเจริญราชเดชหรือท้าวกวด ผู้ก่อตั้งเมืองมหาสารคาม ลูกหลานชาวจังหวัดมหาสารคามได้มาพร้อมกันทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางพวงมาลาสักการะพระเจริญราชเดช ด้วยความสำนึกในความกล้าหาญเสียสละเพื่อปกป้องบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นเป็นสุข พร้อมทั้งยังได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่บรรพบุรุษผู้สร้างเมืองมหาสารคาม โดยมีนายอำนวยปฏิเสอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นชาวจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธี โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้มอบโล่เชิดชูเกียรติในฐานะบุคคลเกียรติยศของจังหวัดมหาสารคามให้กับนายอำนวยปฏิเส และในช่วงสุดท้ายของพิธีชาวจังหวัดมหาสารคามพร้อมใจกันรำถวายมือสักการะพระเจริญราชเดชหรือเท้ากวดอย่างพร้อมเพรียง บ่ายวันเดียวกันที่บริเวณวงเวียนหอนาฬิกาเวลา สิบสี่นาฬิกาได้จัดพิธีเปิดงานเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อตั้งเมืองมหาสารคามอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีพลโททวัชสุขปลั่งแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในพิธีพร้อมร่วมเขียนแผ่นทองอวยพรเมืองแขวนที่ต้นมหาสารคามและมีประชาชนชายหญิงจากทุกหมู่บ้านชุมชนสวมเสื้อสีเหลืองผ้านุ่งสีน้ำตาลซึ่งเป็นสีประจำจังหวัดมหาสารคามห่มสบายสีขาวทัดดอกจำปาพร้อมใจกันมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์รำจำปาสีรอบวงเวียนหอนาฬิกาเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีมหาสารคามเป็นจำนวนถึง ห้าหมื่นสองพัน คนนับเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความสุขความอิ่มเอมใจให้กับชาวจังหวัดมหาสารคามในโอกาสเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของการก่อตั้งเมืองอย่างไม่รู้ลืม แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวเด่นได้ใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีค่ะ